วันเกิดน้อง
จ้ะ
เป็นไงบ้างคะ อวยพร อวยพรเลยหวานๆเลยค่ะ
โอ้โหย้อนไปนานมากเลย
ไม่เจอพี่เวียร์นานมา
ใช่
จำแทบไม่ได้เลย ก็ ก็ดีครับดีดี
มีมีของขวัญให้ไหม
จำไม่ได้ว่าว่าให้ไปในในโอกาสอะไรแต่ว่าก็ได้ให้ไปแล้วอะครับ ไม่รู้ว่าปีใหม่หรือวันเกิดหรืออะไรอย่างงี้เพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาใกล้ๆกันเพราะน้องก็จะเกิดช่วงแบบ ก่อนคริสต์มาสแล้วก็จะปีใหม่อะไรเงี้ยฮะ
แสดงว่าให้ไปหลายที่เหรอคะพี่เวียร์
ก็จริงๆผมไม่ได้ค่อยมีโอกาสเนาะแบบเหมือนกับว่าเออจะให้ก็ เห็นอะไรที่มันรู้สึกว่า เหมาะกับเขาอะไรเงี้ยก็จะพยายามแบบหามาให้อะไรเงี้ยครับ
เป็นเป็นอ c เซสซอรี่หรือว่าเป็นอะไรพิเศษพิเศษไหมพี่เวีย
ประมาณนั้นน่ะก็แนวผู้หญิงผู้หญิง
ปีก่อนให้หมวก ใช่ปะ
เขาให้ผมใช่ครับหมวกแต่ว่าผมก็ให้เขาบ้างอะไรเงี้ยนาฬิกาอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ อ่า
ก่อนจะให้พี่เวียร์มีแอบแอบถามพี่เบลไหมครับ
ง่ายๆส่วนใหญ่จะต้องถามก่อนนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่า เขาชอบหรือเปล่า
เออ
เอาชัวร์ เราต้องเราต้องเอาชัวร์
แต่บอกให้เขา happy ไหมครับ
happy ครับ happy ครับ น้องดีใจ
อย่างหนังช่วงปีใหม่ก็มีไปทำบุญด้วยกันด้วย
มีครับมีก็จะเป็นช่วงที่ว่างวันหนึ่ง ตรงกันก็เลยเออเราจะไปไหนกันดีอะไรเงี้ยก็เลยชวนชวนกันไปทำบุญซะหน่อยเป็นสิริมงคลนะสิ้นปีแล้วก็จะได้เริ่มปีใหม่แบบ สดใสอะไรเงี้ยครับ
มีไปทานข้าวกับคุณแม่ด้วยหรือเปล่า
โอ้ยังเลยครับยังเลย ยังยังไม่ได้ไปเลยครับ
ที่บุญนี่คือเป็นที่วางแผนกันไว้อยู่แล้วใช่ไหม
จะมี
ไม่ครับแบบ แบบคือแบบเอ้ยไปก็คือไปเลยก็ไม่ไม่ได้วางแผนเลยเพราะจริงๆน้องก็ทำบุญที่วัดนั้นอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เลยชวนพี่เวียไป
ตักบาตรร่วมขันอะไรอย่างงี้
ตักบาตรไม่ไม่ได้ตักบาตรนะครับทำบุญอย่างเดียวก็ก็มี ถวายจุดธูปเทียนถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยครับตามแบบ ตามแบบ ปกติทั่วๆไป
จะมีพิเศษอะไรกว่านี้ไหมแบบว่าแบบทำ
มองอะไรดี
แบบว่าเออมีโปรเจกต์พิเศษทำแบบร่วมกัน
ตอนนี้ยังเลยอะครับ
อืม
ยังเพราะจริงๆน้องน้องเองก็เขาก็จะมีแบบ โปรเจกต์อะไรของเขาอยู่แล้วใช่ครับใช่ครับ
ทำกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้อืม แล้วบ้านเราล่ะทางบ้านทางบ้านเรา
เราก็มีทุกปีอยู่แล้วครับ
อืม
ก็ก็ก็แบบทำบุญอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่า ในแต่ละปีเราเราก็ได้อะไรจาก สังคมเยอะอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องแบบตอบแทนคืนบ้างแล้วก็เราก็จะมีโครงการที่เราทำกับแฟนคลับเรามาโดยตลอดอยู่แล้วก็
อืม
ก็เลยก็ทำต่อเนื่องไป
เอาจริงมีคนอยากให้ทำร่วมกันไหมสองสองบ้านมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆไม่ได้คุยนะครับ
อืม
ไม่ได้ถามเพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วคือได้หมดอะครับเพราะว่าการทำสิ่งที่ดีก็ทำกับใครก็ได้ก็ดีหมดอยู่แล้ว
นะ
เรียบง่ายครับก็ไม่รู้จะไปหวือหวาทำไมเพราะว่า ก็สบายๆครับ มีเวลาก็เจออะไรอย่างเงี้ยครับ